สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่าน สวัสดี FC ทุกๆคนนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชม แล้วก็รับฟังทางช่อง YouTube อาจารย์หมีพาเฮงอยู่ในขณะนี้นะครับผม วันนี้นะครับวันที่ 24 กรกฎาคม 2566 ซึ่งตรงกับวันจันทร์นะครับผมวันจันทร์ที่ 24 เนาะนะครับ วันนี้นะครับแนวทางลาวพัฒนาก็เอามาแบ่งปันให้กับสมาชิกเหมือนเดิมนะครับผมออกผลรางวัลปกติอยู่เนาะนะครับลาวพัฒนานะครับ ผลงานงวดที่ผ่านมานะครับ ยินดีด้วยแตก 89 นะครับ แล้วก็ตัวฟันนะครับ ตัวฟันฟัน 9 สายรูดก็ปังกันนะครับ ตัวเจาะก็ 89 ตรงๆเนาะนะครับผมยินดีด้วยนะครับ วันนี้เรามาปังกันต่อเนาะวันนี้เราจะมาปังกันต่อนะครับผมก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะไปรับชมแนวทางวันนี้นะครับ อาจารย์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ช่องอาจารย์หมีพาเฮงไว้ด้วยนะครับผมและที่สำคัญนะครับ ก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดแนวทางนะครับ เวลาอาจารย์เอาแนวทางมาแบ่งปันเวลาลงคลิปนะครับผมมีสมาชิก FC นะครับหลายๆท่านนะครับผมบอกว่าไม่เห็นแนวทางเลยค่ะอาจารย์นะครับ ไม่เห็นแนวทางเอามาลงเลยครับนะฮะก็ลงให้ทุกวันลงให้ทุกงวดนะครับผมนั่นแหละคือท่านไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ มันก็จะพลาดนะครับ บางครั้ง YouTube อาจจะไม่เปิดการมองเห็นก็มีนะครับ บางคลิปนะครับ YouTube เขาอาจจะไม่เปิดการมองเห็นนะครับ ระบบ AI นะครับ ก็ให้กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเนาะและใครที่สนใจนะครับ อยากจะเข้ากลุ่ม VIP กับอาจารย์หมีพาเฮงนะครับ ก็สามารถกดที่ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เพิ่มเป็นเพื่อนแล้วก็แจ้งน้องแอดมินนะครับ ว่าขอเข้ากลุ่มนะครับ ผมลิงก์ปักอยู่ใต้คลิปให้เพิ่มเป็นเพื่อนนะครับ ผมเพิ่มเป็นเพื่อนทางไลน์นะครับ ลิงก์ก็ปักอยู่นะครับผมเสร็จแล้วก็ให้แจ้งนะครับแชทบอกน้องแอดมินด้วยว่าขอเข้ากลุ่มนะครับ เดี๋ยวน้องแอดมินหลังบ้านจะดึงท่านเข้ากลุ่มนะครับผมเนาะแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ตามนี้เลยนะครับ แคปเจอร์หน้าจอนะครับ ทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ วันนี้นะครับฟัน 3 กับ 4 วันนี้ฟัน 3 กับ 4 นะครับ สายรูดครับรูด 3 กับรูด 4 นะครับผมรูด 3 กับรูด 4 นะครับ ตัวจอครับ 2 3 2 4 3 4 8 0 3 5 4 5 9 0 1 9 3 ตัวครับ 0 3 4 6 4 5 0 3 4 6 4 5 นะครับตามนี้เลยตัวเน้นนะครับก็ดูจากเลขท้ายของเลข 3 ตัวนะครับเน้น 34 กับ 45 เน้น 34 กับ 45 ครับ 2 หางนี้นะครับผมอ่ะ ขอให้มาขอให้แตกครับวันนี้ทุกสูตรทุกการคำนวณนะครับผม FC ทุกคนนะครับ ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลด้วย นะครับผม มันมีเข้าแล้วก็มีหลุดนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่เอามานำเสนอนะครับมันเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม เนาะในการตัดสินใจเท่านั้นนะครับผมชอบค่อยตาม ไม่ชอบก็ปล่อยผ่าน นะครับ เนาะ อ่ะแคปหน้าจอนะครับผมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับขอให้ปังขอให้เฮงขอให้แตกขอให้ร่ำขอให้รวยกันทุกๆคนนะครับวันนี้ นะครับผมอ่ะ คงเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันในคลิปต่อไปนะครับปังๆทุกคนเด้อนะครับตามหน่อยนะครับถูกผิดอย่างไรนะครับผม ถ้าถูกถ้าผิดอย่างไรนะครับอาจารย์เองก็ขออภัยกับ FC ไว้ณที่นี้ด้วยเด้อ นะครับผมเนาะอ่ะปังๆทุกคนเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ